มาเจอแล้วครับ เจ้าหนอนกินใบเนี่ยนะครับ เจ้าตัวร้ายของเหนแดงนะครับ ก็ท่านผู้ชมดูไว้นะฮะเนี่ยเป็นหนอนที่มันกัดกินซอกซอนใบเหนแดงของเราเนี่ยครับ เจอแบบนี้ต้องรีบกำจัดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแพร่พันธุ์ไปก็จะทำให้เหนของเราเนี่ยถูกทำลายในที่จ่าเลี้ยงไว้ในกระมังนะฮะ เนี่ยมาแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะต้องใช้น้ำหมักนะครับ ผสมแล้วก็ฉีดพ่นกำจัด แต่ถ้าเราเจอตัวอย่างนี้ก็ทำลายได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นอะไรที่จะทำให้เหนของเราตายได้นะครับ เนี่ยต้องรีบกำจัดนะครับ เจ้าหนอนกินพืชอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะระบาดครับ ถ้าเราไม่รีบกำจัดเนี่ยเนี่ยจ่าก็เลี้ยงเหนแดงไว้ก็เต็มกระมังนะครับ เริ่มมานะครับ เจ้าตัวร้ายของเรา ก็ดูไว้นะฮะ ถ้าเจออย่างนี้ก็ท่านผู้ชมก็ต้องรีบกำจัด